สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาพูดถึงดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ ประจำปี 2567 ตลอดทั้งปีเลย เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม เป็นการพยากรณ์แบบวงกว้างสำหรับแต่ละลัคนาราศีเราจะเน้นไปที่เรื่องของการเงินการทอง ว่าในปีหน้าการเงินของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนว่าดวงการเงินของคุณในปี 2567 นี้จะมีเกณฑ์มีทิศทางเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะต้องบอกว่าในปี 2567 นี้ดาวพระราหูซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณนั้นได้ทำการโคจรมาอยู่ที่เรือนกัมมะมาอยู่ในราศีมีนนะคะเพราะฉะนั้นการงานของคุณจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับการเงินมันจะสัมพันธ์กันเลยนะคะมีความโดดเด่นมากคุณจะได้เงินหลักๆมาจากการทำงานแล้วยิ่งมีงานมากก็ยิ่งมีเงินมากขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนเตรียมพร้อมให้ดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ ปีนี้จะมีโอกาสใช้เงินไปกับการทำงานปีนี้จะเป็นปีที่คุณได้ริเริ่มสิ่งใหม่ๆและปีนี้นะคะดาวพระพฤหัสบดีโคจรอยู่ที่ราศีเมษอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาด้วยนะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคได้ลาภจากการทำงานมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคได้ลาภจากเพศตรงข้ามในเรื่องของเงินก้อนในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของความสำเร็จอันนี้เด่นชัดสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนและถัดจากนั้นดาวพระพฤหัสก็จะมุ่งเข้าสู่เรือนวินาศของดวงชะตาเพราะฉะนั้นสมัยมองว่าในปี 2567 ถ้าชาวลัคนาราศีมิถุนอยากจะริเริ่มทำอะไรก็ขอให้เริ่มเร็วๆอย่ารอช้า นะคุณได้ยินได้ฟังคลิปนี้ในเดือนธันวาคมคุณไม่จำเป็นว่าจะต้องรอให้ถึงปีหน้าแล้วค่อยลงมือทำนะคุณมี plan อะไรอยู่ในหัวคุณอยากจะขยับขยายกิจการขยับขยายงานก็เริ่มได้เลยนะมันมีโอกาสที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างเงินสร้างผลประโยชน์เด่นชัดมากๆในช่วงปัจจุบันนี้ไปจนถึง30เมษายนเพราะหลังจากนั้นดาวพระพฤหัสจะมุ่งเข้าสู่เรือนวินาศของดวงชะตาแล้วมันก็อาจจะไม่สะดวกในการริเริ่มหรือเริ่มไปแล้วติดขัดเริ่มไปแล้วมีปัญหาก็อยากจะบอกจะกล่าวเตือนกันไว้แบบนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะในระยะที่ดาวพระพฤหัสยังอยู่ในเรือนลาภะการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะชาวมิถุนท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะ คุณจะมีโชคฟลุกๆคุณจะมีลาภลอยเข้ามานะคะคุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินมาแบบคาดไม่ถึงได้เงินจากการค้าขายได้เงินจากการทำกิจกรรมอะไรบางอย่างที่มันได้มากกว่าที่คุณคิดไว้สมมุติว่าคุณต้องการจะขายที่ขายทางแล้วคุณต้องการจะขาย1ล้านบาทสมมุตินะปรากฏว่าคุณได้มา1,100,000อะไรอย่างเงี้ย ขายของบางอย่างคุณคาดหวังว่าจะได้กำไร500บาทแต่ได้กำไรมา 1,000 เนี่ยค่ะมันจะได้เงินมามากกว่าที่คาดหวังไว้ก็จะเป็นลักษณะนี้สิ่งที่สมัยจะสื่อคือแบบนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนคะในระยะนี้นะดาวพระพฤหัสมาอยู่ในเรือนลาภะก็จริงแต่ดาวพระพฤหัสท่านโคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกติก็ยังเป็นช่วงที่คุณไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินนะคะในปีหน้านี้นะถ้าเกิดว่าคุณจะลงทุนอะไรหรือคุณจะร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับใครอยากจะให้เพิ่มความระมัดระวังและรอบคอบไม่ใช่ได้ยินว่าดาวพระพฤหัสอยู่ในเรือนลาภะแล้วคุณลุยเดินหน้าเต็มที่ไม่ระมัดระวังไม่คิดหน้าคิดหลังให้ดีอันนี้ก็เสี่ยงจนเกินไปคุณจะลงทุนอะไรก็เช็คข้อมูลสักหน่อยนะคะว่าเหมาะว่าควรไหมธุรกิจนี้สิ่งที่คุณลงทุนนี้มันมีแนวโน้มที่จะได้กำไรมีแนวโน้มที่จะสำเร็จได้ไหมแล้วคุณร่วมหุ้นกับใครคนคนนี้ไว้ใจได้ไหมหรือมีระบบอะไรที่จะทำให้เราไว้ใจซึ่งกันและกันได้ก็ดูเอานะคะต้องใช้ความระมัดระวังใช้ความ ไม่ประมาทนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนคุณมีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสเป็นหนี้เหมือนกันนะ อย่างที่สมัยบอกไปว่าดาวพระพฤหัสกำลังจะมุ่งเข้าสู่เรือนวินาศนั่นหมายความว่าคุณได้เงินจากการสนับสนุนคุณได้เงินจากอะไรบางอย่างมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ซุ่มเงียบทำอะไรบางอย่างนะคะขอสินเชื่อนะหรือเป็นหนี้เป็นสินนะหรือมีเกณฑ์ขอหลักทรัพย์ขอสินเชื่อจากธนาคารอะไรอย่างเงี้ยนะคะกู้บ้านกู้ซื้อรถกู้เพื่อที่จะเอาเงินมาหมุนในธุรกิจแนวโน้มแบบนี้มีเกณฑ์เกิดขึ้น ถามว่าเป็นหนี้ได้ไหมได้ ไม่ใช่หมายความว่าเป็นหนี้แล้วมันจะทำให้คุณ เสื่อมถอยไม่ใช่นะคะเราจะต้องดูว่ามันคือหนี้อะไรเรากู้มาทำอะไร เราเป็นหนี้แบบไหนหนี้ดีหรือหนี้เสียหนี้ที่จะสร้างให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยในอนาคต หนี้ที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณไหมนะคะคุณก็ต้องดูเอาเพราะฉะนั้นคำว่าหนี้ไม่ได้หมายถึงผลลบหรือผลเสียเสมอไป ชาวลัคนาราศีมิถุนต้องระมัดระวังคนในครอบครัวคนใกล้ตัวหรือญาติพี่น้องจะมาขอความช่วยเหลือนะในระยะปี 2567 มันเหมือนกับว่าคือคนรอบข้างนั้นคอยพึ่งพาอาศัยคุณอ่ะคือคุณจะเป็นที่พึ่งพิงที่พึ่งพาของสมาชิกในครอบครัวของญาติพี่น้อง เขาเดือดร้อนมีปัญหาอะไรเขานึกถึงคุณ ก็จะเป็นลักษณะนี้โอกาสที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้ขยับขยายธุรกิจหรือว่าขยับขยายงานมีไหมมีค่ะเดี๋ยวสมัยก็จะขอเจาะลึกในคลิปของการงานประจำปี 2567 แต่ต้องบอกกันคร่าวๆในปีนี้นะคะในคลิปนี้นะคะขออภัยต้องบอกกันคร่าวๆในคลิปนี้ว่าโอกาสการงานคุณดีมากๆปังมากๆยิ่งขยันยิ่งรวยมีเกณฑ์ได้งานพิเศษมีเกณฑ์ที่จะเจอช่องทางทำเงินพิเศษ ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาการพูดการติดต่อการประสานงานอาจจะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณและในปีหน้าดาวพระพุธก็จะมีการโคจรวิปริตเดินไม่ปกตินะคะคุณจะต้องระมัดระวังมากๆเลยนะเรื่องคำพูดคำจาสัญญาเรื่องของการใช้คำพูดค้ำประกันนะเรื่องของตัวเลขนะเงื่อนไขหรือข้อตกลงอะไรบางอย่างมันอาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณนึกหรือคิดไว้เพราะฉะนั้นก็ต้องรอบคอบให้มากด้วยนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนมีเกณฑ์ได้ของใหม่เข้าบ้านมีเกณฑ์ซื้อของราคาแพง บางคนซื้อบ้านซื้อรถเลยเป็นชิ้นเป็นอันเป็นแบบของชิ้นใหญ่เลยบางคนซื้อโทรศัพท์ซึ่งโทรศัพท์มือถือทุกวันนี้ 4-5 หมื่นนะแพงมากนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ของแพงเข้ามาในบ้านบางคนได้เครื่องประดับแก้วแหวนเงินทองก็ว่ากันไปนะบางคนได้ของตกแต่งบ้านได้เฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ตู้เย็นแอร์อย่างเงี้ยค่ะนะคะหรือบางคนได้รีโนเวทบ้านคือมันจะมีทิศทางเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายภายในบ้านค่อนข้างสูงสำหรับปี 2567 ถ้าไม่วางแผนช็อตได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ชาวลัคนาราศีมิถุนวางแผนการเงินการทองของตัวเองไว้ก็จะดีมากๆเลยนั่นเองนะคร่าวๆเท่านี้ค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ